หลายคนหลายที่เราสังเกตเห็นไหมคะว่าทำไมบางคนเนี่ยขายดีมากเลย โพสอะไรไปก็ขายทำอะไรไปก็รุ่ง ไปเรียนที่ไหนก็แบบเรียนครูคนเดียวก็คือรุ่งเลยอะรุ่งเลยเขาเรียกว่าบุญเก่าเขาเยอะนะคะ แต่ถ้าวันนี้ไอ้บุญเก่าเราไม่เยอะเราอาจจะชาติที่แล้วเราทำบุญมาน้อยนะคะ เหมือนครูแก้วเนี่ยชาติที่แล้วทำบุญมาน้อย ชาตินี้เลยต้องทำบุญให้เยอะๆนะคะทำบุญเยอะๆไม่ได้หมายถึงแบบจะต้องเข้าวัดอะไรอย่างเงี้ยให้ทานอะไรอย่างเงี้ยเยอะๆก็มีส่วนนะคะ แต่ว่าสิ่งที่เราทำบุญได้ในโลกของออนไลน์คือการแบ่งปัน มันคือการแบ่งปัน การให้เทคนิคการสร้างคุณค่านี่แหละนะคะ ทุกคนมันคือการสะสมเขาเรียกว่าสะสมบุญ สะสมบารมีนะคะ บารมีมาจากไหนมาจากคนที่เขามาขอบคุณมาชื่นชมมายินดี เหมือนเราอะไปให้เขาก่อน เราต้องสะสมอันนี้นะคะ เนี่ยเขาเรียกว่าสะสมบุญแล้ว เพราะฉะนั้นวันนี้เรามีความรู้ในเรื่องไหน เรามีความรู้ในเรื่องการขายการอะไรที่มันเกี่ยวกับสินค้าเราอะเราก็เอาออกมา แต่ถ้าไม่มีเราก็ต้องไปเรียนเพิ่ม เทคนิคต่างๆ เราจะสังเกตเห็นว่าครูหลายๆท่านเนี่ยเขาก็จะมาให้เทคนิคให้วิธีการโน่นนี่นั่น แต่ครูแก้วจะบอกแบบนี้ว่าจำคีย์นี้ไว้เลยนะคะ เทคนิคเป็นเรื่องรองนะคะ พลังงานเป็นเรื่องหลัก ถามว่าทำไมถึงเป็นเรื่องหลัก พลังงานคืออะไร เวลาที่เราออกมาไลฟ์ เวลาที่เราออกมาทำคลิปนะคะสองอย่างนี้สำคัญมากเลย เวลาที่ไลฟ์กับคลิป คือหนึ่งเราต้องสนุก มีความสุข ทำให้คนดูสบายใจ เป็นกันเอง ดูแล้วสบายตา คนถึงจะกล้าซื้อและอยากดูต่อ ครูแก้วยกตัวอย่างแบบนี้ เหมือนถ้าเป็นนักขายตอนนี้เราจะสังเกตเห็นเลยว่าทำไมแน็กชาลีกับกามินทำไมคนดูแบบเยอะมากทำไมคนสนใจเขาเยอะมาก เพราะอะไรรู้ไหม แล้วก็ทำไมคนถึงแบบซื้อของกับเขาถล่มทลายมาก เพราะว่าเขาให้ความสุขกับผู้คนนะคะ เขาให้ความสุขกับผู้คน ลองคิดดูถ้าวันไหนที่เขาไม่ entertain ไม่เต้น ไม่ร้องเพลง ไม่ให้ความสุขกับคน แล้วก็มานั่งขายเหมือนแม่ค้าทั่วไป แม่ค้าทั่วไปก็จะบอกว่าทุกคนค่ะวันนี้นะคะก็จะมีสินค้าตัวนี้มานำเสนอค่ะ ตรงนี้เป็นแป้งนะคะ อันนี้เป็นยาดมนะคะ อันนี้เป็นแม็กค่ะ <laughs> ทุกคนนึกออกปะแล้วเขาก็นั่งไปเถอะนะคะ นั่งไปทั้งวัน กว่าจะขายได้คือมันเหนื่อยมากทุกคน เคยเป็นนะ เคยเป็น แต่คนที่เขาขายดีเฮฮานะคะ สนุกเต้น entertain entertain นึกออกไหมอันนี้สายขายนะ ต้องไปหา entertain เนี่ยจะบอกว่าของประเทศจีนนะคะ ของจีนเนี่ยที่เขามีในช่องแอปสีดำบ้านดำอะ แล้วเขาก็ ก่อนขายอ่ะเขาก็ต้องมา entertain คนก่อนมาให้ความสนุกสนานให้ความบันเทิงคนก่อนนะคะพอให้ความบันเทิงคนปุ๊บคนรู้สึกสนุกรู้สึก สบายใจรู้สึกกันเองดูแล้วแบบเจริญหูเจริญตานะคะสวยคนสวยได้เปรียบคนหล่อได้เปรียบนะคะในเรื่องนี้แต่ถ้าไม่สวยไม่หล่อเราต้องใช้ความฮานะคะ <laughs> เราต้องใช้ความฮาเข้าไปนะคะ แล้วคนจะจ่ายเงินให้แบบไวมาก คนชอบความสุขความสุขทำให้คนซื้อจำคีย์นี้นะคะความสุขทำให้คนซื้อ แต่ก่อนที่เราจะส่งความสุขให้คนอื่นได้เราต้องสุขก่อนนะคะสุขจากข้างในก่อนเราต้องมีความสุขก่อน